สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องการบวกลบคูณหาร จำนวนนับนะครับที่ไม่มีวงเล็บเป็นครั้งที่2นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาทบทวนนะครับ การบวกลบคูณหารที่ไม่มีวงเล็บนะครับ กรณีที่1นะครับจากโจทย์ข้อที่1นะครับ40ลบด้วย15บวกด้วย4จากการที่เราเรียนเมื่อวานนะครับทำให้เรา ได้ข้อสรุปว่าในการบวกและการลบถ้าเกิดว่าเป็นตัวดำเนินการบวกลบอยู่ในข้อเดียวกันให้ทำเรียงจาก ซ้ายไปขวานะครับ อันนี้ก็บวกและลบอยู่ในข้อเดียวกันเพราะฉะนั้น วิธีการทำนะครับก็นำ40ไปลบด้วย15นะครับจะเท่ากับ25เมื่อได้25แล้วก็ไปบวกกับ4เป็น29นะครับ คำตอบผลลัพธ์ของข้อนี้ก็คือ29ครับ ต่อไปมาดูข้อที่2นะครับ เป็นนะครับโจทย์เป็น2คูณด้วย12หารด้วย8ข้อนี้นะครับก็จะมีการคูณและการหารนะครับ ส่วนการคูณและการหารก็เหมือนกันนะครับที่เราเรียนกันไปเมื่อวานก็คือให้ทำเรียงจากซ้ายไปขวา นั่นก็คือนำ2ไปคูณด้วย12เท่ากับ24และนำ24ไปหารด้วย8เท่ากับ3นะครับ ต่อมามาดู ข้อที่3นะครับ ข้อที่3เนี่ยไม่รู้ว่านักเรียนจำได้อยู่ไหมนะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายคูณนะครับ ถ้าเราทำเครื่องหมายคูณก่อน ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ36แต่พูดผิดนะครับถ้าเราทำเครื่องหมายบวกก่อนจะเท่ากับ36หรือถ้าเราทำคูณก่อนผลลัพธ์จะเท่ากับ22นักเรียนว่าอะไรที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ระหว่าง36กับ22ของโจทย์ในข้อนี้ข้อ3ข้อเดียวกัน นะครับถ้านักเรียนจำได้เมื่อวานก็จะต้องตอบได้ว่า นะครับในเมื่อถ้าเป็นเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายคูณให้ทำเครื่องหมายอะไรก่อนครับนักเรียน ให้ทำเครื่องหมายคูณก่อนนั่นเองเพราะฉะนั้น22ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปเรา มาดูข้อที่ 4 นะครับ คือ 45 ลบด้วย 12 หารด้วย 3 นะครับ เหมือนกันเลย ถ้าเราทำลบก่อนหารก็จะได้ ผล เป็น 11 แต่ถ้าเราทำหารก่อนลบก็จะได้เป็น 41 เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับการคูณเลยนะครับ ถ้าเป็น ลบถ้าเป็นการคูณกับการบวกให้ทำเครื่องหมายคูณก่อน แต่ถ้าเป็นการหารกับการลบ ก็ให้ทำเครื่องหมายหารก่อน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคูณกับบวก หรือคูณกับลบก็ต้องทำคูณก่อนลบ หรือทำคูณก่อนบวก หรือหารกับบวก หารกับลบก็ให้ทำหารก่อนบวก แล้วก็ทำหารก่อนลบนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ 41 ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ สรุปตรงนี้นะครับ การแก้โจทย์ การบวกลบคูณหารรากคนแบบไม่มีวงเล็บ ถ้าเป็นการบวกการลบการคูณและการหารอยู่ด้วยกันนะครับ ต้องทำตัวดำเนินการที่เป็นการคูณและการหารก่อน แล้วจึงดำเนินการบวกและการลบนะครับ ต่อไปให้นักเรียนทุกคนลองเปิดหนังสือดูหน้าที่ 177 นะครับ ในหนังสือเรียนนะครับ หนังสือเรียนไม่ใช่แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนหยุดคลิปวิดีโอไว้แล้วไปเปิดหนังสือนะครับ เมื่อเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูกันว่าจากตัวอย่างนะครับ จงหาผลลัพธ์ของ 25,780 ลบด้วย 570 คูณด้วย 24 เขาบอกด้วยว่าเป็นแนวตั้ง เพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับว่าแนวตั้งเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะทำเราก็ต้องมาดูก่อนว่า ลำดับขั้นตอนในการคำนวณของข้อนี้นะครับ มีตัวดำเนินการเป็นเครื่องหมายบวก มีไหมไม่มีนะ เป็นเครื่องหมายลบนะครับ เครื่องหมายลบกับเครื่องหมายคูณนะครับ ลบกับคูณอยู่ด้วยกันก็ต้องทำอะไรก่อนครับนักเรียน ทำคูณก่อนลบ เพราะฉะนั้น เราโยงเส้นมาแล้วในหนังสือโยงเส้นให้เราแล้วเป็น ลำดับขั้นตอนที่ 1 จะเป็นการคูณ หลังจากนั้นคูณเสร็จเมื่อได้ผลคูณนำไปเป็นตัวลบ นะครับ ตัวตั้งคือ 25,780 เราก็นำมาแสดงวิธีทำตรงนี้นะครับ 570 คูณด้วย 24 ผลคูณจะได้เป็น 13,680 หลังจากนั้นมาทำการคำนวณในครั้งที่ 2 นะครับ หาผลลัพธ์ของ 25,780 ตรงนี้มาจากโจทย์นะครับ ลบด้วย 13,680 มาจากไหนครับ โจทย์ไม่มี แต่ว่ามาจากการคำนวณนะครับ 570 คูณด้วย 24 แล้วก็จะได้คำตอบนะครับ ตามที่เราคำนวณไว้นะครับ จากตัวอย่างในหน้าที่ 177 ในข้อที่ 1 นะครับ ในข้อที่ 1 หลังจากที่เราทำการหาผลคูณแล้วนะครับ แล้วก็นำมานะครับเป็นตัวลบ แล้วก็ทำการลบกันนะครับ ก็จะได้คำตอบคือนะครับ 12,100 ในตัวอย่างข้อที่ 1 ในหนังสือนะครับ ตามในหนังสือเลย ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะครับ ข้อที่ 2 จะเป็น 301,795 บวกด้วย 260,500 และหารด้วย 25 แต่เป็นการทำในแนวนอน ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเราก็ต้องดูก่อนว่าลำดับขั้นตอนในการคำนวณนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ลำดับคือนะครับ มีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายหาร เมื่อเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายหารก็ต้องทำเครื่องหมายหารก่อนบวกนะครับ เราก็จะนำ 260,500 ไปหารด้วย 25 แล้วก็มาเป็นตัวบวก แต่เป็นตัวตั้งก็จะเป็น 301,795 ตรงนี้นะครับ ก็วิธีทำก็มาดูข้างล่างเลย ตรงนี้เป็นการประมาณนะครับ 301,795 บวกด้วย 260,500 หารด้วย 25 ตรงนี้มาจากโจทย์นะครับ เราเอาโจทย์มาเขียนไว้ ต่อด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับ พอมาดูนะครับ หลังจากเครื่องหมายเท่ากับก็จะเป็นการดำเนินการที่เราจะทำแล้วว่าจะทำอะไรต่อนะครับ 300,000 เอา 300,000 มาเขียนไว้ก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้ดำเนินการอะไร แต่เราจะทำการหารนะครับ 260,500 หารด้วย 25 นำไปหารให้เรียบร้อยนะครับ นำไปหารให้เรียบร้อย ตรงนี้นำไปหารก่อนนะครับ เมื่อหารเสร็จแล้วนะครับ หารเสร็จแล้วก็ได้ผลหารนะครับ ได้ผลหารเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้ กลายมาเป็นตัวบวกนะครับ ได้ผลหารตรงนี้ในข้อนี้ได้ผลหาร 14,420 นักเรียนก็ไปทำวิธีการหารมาก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาตรวจสอบด้วยเครื่องคิดเลขนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อได้ผลหารเรียบร้อยแล้วนำมาบวกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นผลบวกตรงข้างล่างนี้นะครับนำผลบวกมาใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ แล้วก็สรุปเป็นดังนั้น 301,795 บวกด้วย 260,500 หารด้วย 25 เท่ากับ 312,215 นะครับ นักเรียนตรวจสอบจากเครื่องคิดเลขได้เลย ต่อไปนักเรียนมาดูตัวอย่างอีกอันนึงนะครับ อันนี้นักเรียนไม่ต้องเขียนลงไปนะครับ อยู่ในหน้าที่ 178 จะเป็นหน้าว่างๆของครู แต่เดี๋ยวครูจะแสดงวิธีการหาผลลัพธ์ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการหาในแนวตั้งก่อน จะเป็นโจทย์ก็จะเป็น 164,708 บวกด้วย 2,549 คูณด้วย 28 นะครับ วิธีการหาผลลัพธ์ก็คือนะครับ เราต้องดูก่อนว่าเราจะทำตัวดำเนินการอันไหนก่อนนะครับ 2,549 คูณด้วย 28 2,549 คูณด้วย 28 นะครับ เราก็เอามาเขียนนะครับ 2,549 คูณด้วย 28 แล้วก็นำมาตั้งคูณให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ผลคูณนะครับ เริ่มต้นการคูณจากหลักหน่วย 8 อยู่ในหลักหน่วย ไปคูณ 9 ในหลักหน่วย 8 ไปคูณ 4 ในหลัก 10 8 ไปคูณ 5 ในหลักร้อย และ 8 ไปคูณ 2 ในหลักพัน ใส่ผลคูณบรรทัดนี้นะครับ ต่อไปคูณหลัก 10 ดำเนินการนำ2ที่อยู่ในหลัก 10 ตรงนี้ไปคูณกับ 9 ในหลักหน่วย ไปคูณกับ 4 ในหลัก 10 ไปคูณกับ 5 ในหลักร้อย และคูณกับ 2 ในหลักพันได้ผลคูณใส่อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาบวกกันเป็นผลคูณ ก็จะได้ 71,372 นะครับ หลังจากนั้น เมื่อได้ผลคูณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้โจทย์คือนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราคูณเรียบร้อยแล้ว เราก็นำตัวตั้งมาเขียนนะครับ หาผลลัพธ์ของ 164,708 บวกกับ 71,372 ที่มาจากการคูณนะครับ บวกกันเรียบร้อยก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 236,080 นะครับ ตอบ เป็นไงครับ แนวตั้งก็จะต้องแสดงวิธีการทำ ต่อไปเป็นตัวอย่างแนวนอนครับ ในข้อที่ 2 อยู่ด้านล่างนะครับ 300,157 ลบด้วย 286,316 หารด้วย 124 ตรงนี้นะครับ เราก็จะเริ่มวิเคราะห์ก่อนว่าเราจะทำเครื่องหมายอะไรก่อน เราทำเครื่องหมายหารก่อนนะครับ นักเรียนก็หาร นักเรียนหารจากกระดาษทดข้างนอกได้เลยนะครับ เมื่อหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อาจจะตรวจสอบด้วยเครื่องคิดเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่ เมื่อหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ นำมาเป็นตัวลบเสร็จแล้วก็นำตัวตั้งตัวนี้มาลบกับตัว ผลหารที่เราหารได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเราก็จะต้องขึ้นบรรทัดใหม่เขียนโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นใส่เครื่องหมายเท่ากับ นะครับ 300,000 ตรงนี้เรายังไม่ทำอะไรเราเขียนไว้ก่อนก็ได้หรือใครจะไปหารก่อนก็ได้ แต่ต้องไม่สลับที่กันนะครับ นำ 300,000 มาเป็นตัวตั้งอย่างเดิมลบเครื่องหมายลบนะครับตรงนี้เราก็ไปหาผลหารมาแล้วก็มาใส่ เป็นตัวลบ ผลหารหามาได้แล้วได้เท่ากับ 2,309 นะครับ ก็ลบซะ 2,309 เอา 300,000 ตั้งนะครับ ลบออกมาได้ทั้งหมด 297,848 ก็สรุปตอบได้ 297,848 นะครับ เป็นไงบ้างครับ ดูจากตัวอย่างแล้วจริงๆแล้วก็จะเหมือนกับตัวเลขน้อยๆนะครับใช้วิธีการเดียวกันเลยแต่ว่าโจทย์เนี่ยตัวเลขจะมากขึ้นจนเราไม่สามารถที่จะคิดในใจได้นะครับ เราก็จะต้องมาแสดงวิธีทำแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับที่เรา สรุปบทเรียนวันนี้ก็เหมือนกับที่เราครูบอกไปครั้งแรกเลยการบวกลบคูณหาร ที่มีบวกลบและคูณหารอยู่ด้วยกันเนี่ยจะต้องทำตัวดำเนินการที่เป็นการคูณและการหารก่อนนะครับแล้วก็มาทำการบวกและการลบ สำหรับวันนี้ครูก็ขอ ฝากการบ้านไว้ในหน้าที่ 78 แบบฝึกหัดที่ 4.4 ทำข้อที่1ถึง2นะครับข้อที่1นะครับจะเป็น ในแบบฝึกหัดจะมีบอกไว้นะครับข้อที่1จะทำเป็นแนวตั้งข้อที่2จะทำเป็นแนวนอน นะครับ อย่าลืมทำนะครับการบ้านมีแค่2ข้อนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ